สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการดาวเด็ดพารวยกลับมาพบกับผมนะครับอาจารย์ออสตากศิลานะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขเด็ดรัฐบาลไทยนะครับตรงกับวันอาทิตย์ที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับวันแรมหกค่ำเดือนสิบเอ็ดปีขานนะครับสำหรับฤกษ์ของมงคลของวันนี้ไม่ควรทำการมงคลใดๆนะครับก่อนที่จะเข้าสู่รายการตัวเลขนะครับฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กรุณากดไลค์นะครับกดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปของผมและอาจารย์ท่านอื่นด้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาดูดวงชะตานะครับ ปีนักกษัตริย์ไหนที่จะมีโชคมีลาภในวันที่ สิบหก ตุลาคม สองห้าหกห้า นี้นะครับปีนักกษัตริย์แรกเลยนะครับที่จะมีโชคมีลาภนะครับในวันที่ สิบหก นี้ ให้เป็นปีขานนะครับลำดับที่หนึ่งเลยนะครับอันดับที่สองให้เป็นปีจอ อันดับที่สามนะครับให้เป็นปีมะเมีย อันดับที่สี่นะครับ ให้เป็นปีชวดนะครับอันดับที่ห้า ปีวอกครับและอันดับสุดท้ายที่จะมีโชคมีลาภในวันที่ สิบหก ตุลาคม สองห้าหกห้า นี้ได้แก่นะครับ ปีมะโรงปีสุดท้ายนะครับก็ทั้งหกปีนักษัตริย์นี้นะครับมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภในวันที่ สิบหก นี้ก็เป็นการดูดวงแบบกว้างๆนะครับไม่เฉพาะเจาะจงใดๆนะครับบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาบอกตัวเลข รัฐบาลไทยกันเลยนะครับขอแสดงความยินดีกับท่านผู้ชมนะครับกับงวดที่แล้วที่ผมมาย้อนความก่อนนะครับผมให้เด่นนะครับเด่นเก้านะครับงวดที่แล้ว และเข้าที่เก้าหกเข้าสองตัวบนนะครับวันที่หนึ่งนะครับท่านที่ผู้ติดตามนะครับก็ขอแสดงความยินดีปังๆกับตัวเลขของผมนะครับและขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่อยู่ในกลุ่มไลน์ของผมด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาบอกดาวเด่นแล้วนะครับผมก็ใช้หลักวิชาของผมนะครับวิชาทักษะมหายุคกับวิชาการให้ฤกษ์ขั้นสูงนะครับสองวิชานี้นะครับเป็นการ ผมคิดค้นนะครับโดยเฉพาะวิชาทักษะมหายุคนะครับผมได้คิดค้นมาจากกับดาวเด่น กับวิชาการให้ฤกษ์ขั้นสูงนี้นะครับก็ต้องบอกว่ามีความแม่นยำขึ้นนะครับโปรดติดตามไปเรื่อยๆนะกันนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยครับเดี๋ยวมาชมกันดีกว่านะครับว่าจะมีตัวเลขอะไรนะครับผมก็ใช้หลักวิชาการล้วนๆครับผมไม่ใช่ใช้ แบบ บวกลบคูณหารเหมือนอาจารย์ท่านอื่นนะครับไม่ใช่นะครับเป็นหลักวิชาล้วนๆ โหราศาสตร์ล้วนๆเลยนะครับอ่ะมาบอกกันดีกว่าครับดวงดาวดวงแรกครับ ชมกันเลยครับ ดาวดวงแรกนะครับของรัฐบาลไทยเวลารัฐบาลไทยครับออกฉลากนะครับก็ประมาณ สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกานะครับ ดาวดวงแรกให้เป็นดาวพุธสี่นะครับเด่นสุดๆเลยครับดวงดวงนี้นะครับ ส่วนดวงที่สองนะครับผมให้เป็นดาวอาทิตย์หนึ่งนะครับดวงที่สามนะครับให้เป็นดาวพระเกตเก้านะครับสามดวงนี้ครับเป็นดาวเด่นของผมเลยนะครับและดวงที่สี่นะครับผมให้เป็นดาวเสาร์เจ็ด ดวงที่ห้านะครับ ดาวพระราหูครับแปดนะครับ และชมดวงสุดท้ายกันดีกว่าครับดาวพฤหัสห้านะครับ ทั้งหกดวงนี้ก็ครบแล้วนะครับท่านก็สามารถนำตัวเลขของผมนะครับไปวินได้เลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาจับตัวเด่นให้กับท่านผู้ชมนะครับ ก็จะมีผมเอาสี่มาจับเลยนะครับดาวพุธสี่นะครับสี่ หนึ่ง สี่ เก้า สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ ห้านะครับ เอาหนึ่งมาจับเลยนะครับ หนึ่ง เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้านะครับและเอาเก้ามาจับนะครับพระเกตนะครับเก้า สี่ เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า ห้านะครับส่วนสามตัวนี้ครับผมก็วิเคราะห์แล้วนะครับให้ไปชุดหนึ่งนะครับสี่นะครับเก้า แปดครับชุดเดียวนะครับท่านก็ไปใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับไปตัวเลขไปใช้ด้วยนะครับหรือท่านก็จะเอาตัวเลขของอาจารย์ท่านอื่นมาจับได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมาฟันตัวเดียวนะครับฟันชอบตัวเดียวนะครับผมชอบดาวพุธสี่ดวงเดียวเลยนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่จะเข้ากลุ่มของผมนะครับก็สามารถที่จะแอดไลน์มาที่แอดโหราพารวยแปดแปดนะครับ หรือโทรมาที่เบอร์ของผมนะครับศูนย์ แปด หก สาม สาม ห้า หก สาม เก้า เจ็ด ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะครับสุดท้ายนี้ผมก็ขอนะครับให้กับท่านผู้ชมนะครับ ที่เดือดร้อนนะครับเกิดอุทกภัยน้ำท่วมทุกๆจังหวัดเลยนะครับทั่วประเทศนะครับ เกิดวิกฤตต่างๆขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยครับขอให้ผ่านพ้นวิกฤตน้ำท่วมนี้ไปโดยเร็ววันนะครับและที่สำคัญผมก็ขอให้กับท่านผู้ชมนะครับมีโชคมีลาภกับตัวเลขของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมมีอยู่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปรัฐบาลไทยงวดหน้าเลยนะครับสวัสดีครับ